เอาไปต้มนะคะ ต้มนะ หน่อไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แหนงด้านบนนะคะทุกคน ทุกคนแต่ว่ามันยังสั้นๆอยู่นะคะเนาะ ยังสั้นๆอยู่ เอาแหนงก่อนนะคะนี่ แหนงก่อนค่ะนี่ แหนงคนนี่ด้านบนอีกหน่อนึงนะคะเพื่อนๆ แหนงเพื่อนนะคะเนาะ แหนงด้านบนนะคะทุกคน หน่อใหญ่แล้วค่ะนี่ หน่อใหญ่เลยด้านนู้นอีกหน่อนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวยังไง แหนงหน่อไม้ไล่จะ เพื่อนๆเพราะว่า หน่อไม้ไล่เพื่อนเริ่มไม่ค่อยออกแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแหนงนะคะเพื่อนๆแหนงเนาะ เราจะเอา หมดหรือยัง นี่ก็แหนงเหมือนกันนะหน่อสั้นๆเนาะค่ะ อันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนดูนะคะ นี่ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หน่อก็มีหน่อเล็กหน่อใหญ่ปนกันนะคะเนาะ นี่หน่อหนึ่งนะคะทุกคน แหนง หน่อสั้นๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เอายังไงเนาะหน่อนั้นเนาะ หน่อใหญ่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงจะให้ทุกคนแต่ว่ามันยังสั้นๆอยู่นะคะเนาะ ยังสั้นๆอยู่ เอาแหนงก่อนนะคะนี่ แหนงก่อนค่ะนี่ แหนงคนนี่ด้านบนอีกหน่อนึงนะคะเพื่อนๆแหนงคนนะคะเนาะต่ำๆหมดแล้วนะคนไม่ออกแล้ว เพราะว่ามันเริ่มจะหมดฤดูฝนแล้วเนาะ นี่หน่อนึงนะคะ เอาแหนงก่อนนะคะนี่ แหนงก่อนค่ะนี่ แหนงคนนี่ด้านบนอีกหน่อนึงนะคะเพื่อนๆแหนงคนนะคะเนาะ นี่หน่อนึงว่าเพื่อนเห็นไหมนี่ หน่อสั้นๆเนาะค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ต่ำๆหมดแล้วนะคนไม่ออกแล้ว เพราะว่ามันเริ่มจะหมดฤดูฝนแล้วเนาะ นี่หน่อหนึ่งนะคะ เพื่อนดูนะคะ นี่ได้ประมาณนี้นะคะเนาะ ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆหน่อก็มีหน่อเล็กหน่อใหญ่ปนกันนะคะเนาะ อันนี้ หน่อก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเนาะเราเลือกเอาเนาะ นี่หน่อนึงว่าเพื่อนเห็นไหมนี่ เดี๋ยวเราเอาไปซ่อมเอานะคะทุกคนนี่ก็แหนงนะคะเนาะ แหนง หน่อไม้นะคะเนาะ โอ้ย แหนงด้านบนนะคะทุกคน หมดหรือยัง นี่ก็แหนงเหมือนกันนะ ก็ต้มอยู่นะคะเนาะ นี่แต่แหนงนะคะเนาะ นอ นี่หน่อนึงว่าเพื่อนเห็นไหมเนี่ย เอายังไงเนาะหน่อนั้นเนาะ หน่อใหญ่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยว ต่ำๆหมดแล้วเนาะคนไม่ออกแล้ว เพราะว่ามันเริ่มจะหมดฤดูฝนแล้วเนาะ นี่หน่อหนึ่งนะคะ เพื่อนดูนะคะ นี่ได้ประมาณนี้นะคะเนาะ ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆหน่อก็มีหน่อเล็กหน่อใหญ่ปนกันนะคะเนาะ หมดหรือยัง นี่ก็แหนงเหมือนกันนะ เอาแหนงก่อนนะคะนี่ แหนงก่อนค่ะนี่นะ แหนงคนนี่ด้านบนอีกหน่อนึงนะคะเพื่อนๆแหนงเพื่อนนะคะเนาะหน่อสั้นๆนะคะเนาะ อันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ แหนงหน่อไม้ไล่จะ เพื่อนๆเพราะว่า หน่อไม้ไล่เพื่อนเริ่มไม่ค่อยออกแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแหนงนะคะเพื่อนๆแหนงเนาะ เราจะเอา หน่อใหญ่แล้วค่ะนี่ หน่อใหญ่เลยด้านนู้นอีกหน่อนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวยังไงเอาแหนงก่อนนะคะนี่ แหนงก่อนค่ะนี่นะ แหนงคนนี่ด้านบนอีกหน่อนึงนะคะเพื่อนๆ แหนงเพื่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปซ่อมเอานะคะ ทุกคนนี่ก็แหนงนะคะเนาะ แหนง หน่อไม้นะคะเนาะ เอายังไงเนาะหน่อนั้นเนาะ หน่อใหญ่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเด้อ มีแต่แหนงนะคะเนาะ หน่อ มีแต่แหนงนะคะเนาะ หน่อต่ำๆหมดแล้วนะคนไม่ออกแล้ว เพราะว่ามันเริ่มจะหมดฤดูฝนแล้วเนาะ นี่หน่อหนึ่งนะคะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาหา แหนงหน่อไม้ไร่นะคะเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆแหนงเพื่อนค่ะนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาหา แหนงหน่อไม้ไร่นะคะเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆแหนงเพื่อนค่ะนี่ หน่อสั้นๆนะคะ มันมีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาไปซ่อมเอานะคะ ทุกคนนี่ก็แหนงนะคะเนาะ แหนง หน่อไม้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายพาเพื่อนๆมาหา แหนงหน่อไม้ไร่นะคะเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆแหนงเพื่อนค่ะนี่ ต่ำๆหมดแล้วนะคนไม่ออกแล้ว เพราะว่ามันเริ่มจะหมดฤดูฝนแล้วเนาะ นี่หน่อหนึ่งนะคะเนาะ อ๋อหน่อใหญ่แล้วค่ะนี่ หน่อใหญ่เลยแล้วด้านนู้นอีกหน่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวยังไงนี่หน่อหนึ่งนะคะทุกคน แหนง เพื่อนดูนะคะ นี่ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆหน่อก็มีหน่อเล็กหน่อใหญ่ปนกันนะคะเนาะ เดี๋ยวยังไงจะให้เพื่อน